โอเค สวัสดีครับ สวัสดีพี่สมเกียรติแล้วก็คุณแม่อะไรนะครับ
แม่ทิพย์จ้ะ
คุณแม่ทิพย์นะครับผมวันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับมีความภูมิใจอย่างยิ่งที่จะส่งมอบรถเป็น Suzuki Swift คันนี้นะครับขออนุญาตสอบถามหน่อยครับ เป็นยังไงทำไมได้มาซื้อรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วเป็นยังไงบ้างในเรื่องของการบริการแล้วก็เงื่อนไขต่างๆ เป็นยังไงบ้างขอสอบถามหน่อยเอาเดี๋ยวพี่เกียรติทำไมได้มาซื้อรถที่นี่ที่แรกเลยเอา
อ่ะ ครับก็ติดตามมาจากเพจ ของมงคลครับก็ รู้สึกมั่นใจกับ ร้านนี้ครับก็เลยลองมาถามดูมาเข้ามาคุยรายละเอียด ก็มีคุณต่อนี่แหละครับก็คอยประสานงานให้ตลอดก็ มั่นใจครับเขาก็ไม่ได้ไม่ทิ้งลูกค้าครับก็ ดำเนินการให้ตลอด ก็ดีครับไม่ ก็จนถึงวันนี้ครับวันมอบรถก็ภูมิใจครับ
ไหม
โอเคค่ะ แม่ถูกใจมากที่ว่าเต็นท์นี้เป็นเต็นท์ที่บริการลูกค้าได้ประทับใจ คือแม่ชีวิตนี้ไม่เคยได้แม่ ดีใจมากที่ได้รถคันนี้ เพราะลูกแม่ทำให้แม่ภูมิใจจริงๆ แม่ขอบคุณทุกคนในเต็นท์นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เรียกว่าเป็นการขอบคุณที่เรียกน้ำตาได้ทีเดียวนี่นะ <laughs> ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เกียรตินะครับที่เดินทางมาจากจริง ๆ เป็นคนอ่างทองนะครับ ด้วยความที่ พี่เกียรติเองนะครับไม่ใช่คนในพื้นที่ในเรื่องของไฟแนนซ์บางทีก็จะยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในเรื่องของทั้งด้วยงานพี่เกียรติเองเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่ออกรับรองเงินเดือนให้ได้นะครับไม่ว่าเงื่อนไขอะไรต่างๆ จะค่อนข้างยากนะครับ แต่ด้วย ทาง marketing เนาะทางพี่ตาลนะครับทางเกียรตินาคินเองเขาก็ดำเนินการช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอกสารเองหรือว่าวิ่งไปเซ็นนู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็เลือกรถให้นะครับต้องบอกว่าคันนี้ <laughs> สวยกว่าคันเดิมอีกนะครับแล้วก็ใหม่ด้วยนะครับคันนี้รู้สึกว่าใหม่กว่ามากเลยนะครับปี 2015 แล้วก็ขอเงื่อนไขพิเศษของเจ้านายเจ้านายก็เลยอนุมัติให้ลดราคาอะไรต่างๆ แถมให้หมดเลยนะครับก็ต้องบอกว่าก็ทั้งขอบคุณพี่เกียรติแล้วก็คุณแม่ทิพย์นะครับที่ให้ความไว้วางใจกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์มาตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ถ้ามีใครอยากได้รถนะครับ ฝากด้วยว่า แนะนำช่วยหน่อยนะครับ หรือว่ามีพี่น้าพี่น้องต่างจังหวัดก็ได้อยากได้รถก็แนะนำที่นี่ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับพี่สวัสดีครับ